สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัท Thor Auto นะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ บอกเลยรถเก๋งซีดานแบรนด์หลักสีขาวมุกราคาดีออกรถฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆจัดมาให้ครบและบอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และแน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ของนุ่นมานะคะ สามารถเลือกรับของแถมได้หนึ่งรายการนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโฟม diamond cut นะคะ เลือกสีเลือกได้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องนะคะ บันทึกเหตุการณ์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเอง สามารถเลือกรับได้หนึ่งรายการนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่าคลิปนี้นุ่นมีรถอะไรมานำเสนอกันค่ะอ่ะจอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Honda Civic โฉม เอฟ ซี นั่นเองนะคะ กับรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะ ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า กับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีออกรถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จัดไปเลยค่ะสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เรามาลง detail รายละเอียดกันนะคะว่า หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นะได้อะไรกันบ้าง มาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะน้องเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี เนาะซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะ แปด กไก่ยหญิง สามศูนย์ห้าเจ็ด จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วด้วยนะคะ สำหรับชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานี่เลยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยว แล้วก็มี daylight เป็น แอล อี ดี นะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟ ด้านบนชุดโคมไฟเขาจะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมรับกับกระจังด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของไฟเลี้ยวนะติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างแบบนี้เลยสำหรับตัวล้อของเขานะคะ จะได้เป็นล้ออัลลอย standard เดิมจากโรงงานขอบ สิบหก เลยนะคะ ตัวล้อนะไม่มีรอยขูดรอยขีดหรือว่าปีนฟุตบาทเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางมาพร้อมกับรหัสยาง สองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ ก็เป็นขนาดมาตรฐานของยางตัวรถคันนี้นั่นเอง สภาพดอกยางยังลึกยังดีอยู่นะ ใช้อีกปี สอง ปีคอยเปลี่ยนยังได้เลยนะคะ มาต่อกันที่หูของกระจกมองข้างนะ ตรงนี้เนี่ยได้ฝาครอบสีขาวมุกนะ สีเดียวกับตัวรถเลย ทั้งพับและปรับเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ โดยจะมีปุ่มควบคุมนะคะ อยู่ภายในตัวรถ มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะนุ่นบอกเลยว่ากำลังดี ไม่หนาไม่บางจนเกินไป และก็ไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นตอนกลางคืนอย่างแน่นอน มีการติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ ให้เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถ และจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเอง เห็นไหมคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบเลย และสีของตัวรถนะคะ ก็เป็นสีขาวมุกสีเดิมจากโรงงาน รับประกันนะคะว่าไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใด ตัวรถไม่เคยผ่านการตัดต่อมาด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ซึ่งเราก็รับประกันเลยว่าไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะ สามารถเติมได้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ รวมถึง อี แปดสิบห้า ด้วยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวกระจกบานด้านท้ายนะ ตัวนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อย มีตัวไล่ฝ้าจัดมาให้ครบเลย มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ภายในตัวรถ และที่สำคัญนะคะ ตัวกระจกบานด้านท้าย ก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟด้านท้ายเห็นไหมคะ เขาจะเป็นในลักษณะรูปตัว C นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของ Honda Civic เอฟ ซี เป็นอย่างมากเลย และเขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย จัดมาให้ครบเลยนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ตกแต่งฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ด้วยตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ Civic นั่นเอง ตรงกลางนะคะ ก็จะมีโลโก้ของแบรนด์ Honda ส่วนด้านขวาสุดนะคะ ก็จะเป็นตัว i-VTEC นั่นก็คือเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวนุ่นนะจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ถึง สาม วิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงด้านท้าย ภายในตัวรถ หรือกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ นี่เลยภายในกว้างมากนะ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะจุใจเป็นอย่างมากเลย เดินทางต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆเลยนะคะ สภาพตัวกำมะหยี่หรือว่าไม้กระดานด้านหลังนะบอกเลย สภาพเนียนกริบเลยนะคะกำมะหยี่ไม่เป็นขุยแม้แต่นิดเดียวเลย เปิดให้ดูในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของการเก็บงานสีมาบ้างนะคะ อันนี้ก็เรียนแจ้งตามจริงเลยนะ เพราะว่าตัวรถเนาะ เนื่องจากน้องเป็นรถมือสองก็จะต้องมีการเก็บงานสีบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานเลย ในส่วนของตรงนี้นะ เราก็ดูแลจัดการขัดเคลือบสีนะคะทำสปาตัวรถให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกภายใน ห้องสัมภาระด้านท้ายแล้วก็เครื่องยนต์จัดให้อย่างงามเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะเข้าไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดแล้วก็ออปชั่นภายในกันต่อเลยนะคะ อ่าสำหรับภายในนะบอกเลยว่าตัดกับสีของตัวรถมากนะเพราะว่าสีของตัวรถเนี่ยจะได้เป็นสีขาวมุกเนาะตัวภายในเขาจะคุมโทนด้วยสีดำเลยอันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจของเขานะคะนั่นก็คือกุญแจ Smart Keyless นั่นเองเห็นไหมมี central lock แล้วก็สามารถกดค้างเพื่อทำการสตาร์ทรถก่อนที่เราจะเข้ามาภายในก็ได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านท้ายนั่นเองนะคะที่นนท์ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่อ่ะตัวพวงมาลัยนี่เลยเป็นแบบ multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้ด้วยแล้วก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะสำหรับคันนี้รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะรับประกันไม่เขี่ยไม่ก่อไมล์แต่อย่างใดแน่นอนนะคะมาต่อกันที่คอนโซลกลางนะอันนี้จะเป็นตัวเครื่องเสียงและซึ่งเครื่องเสียงนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ฟังวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะก็ ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์อันนี้จะปรับความเย็นให้อัตโนมัตินะคะแต่ถ้าไม่ทันใจเราสามารถปรับความเย็นอุณหภูมินะคะหรือว่าความแรงพัดลมเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวเกียร์เนาะจะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงนะคะมี Econ Mode เป็นโหมดประหยัดพลังงานเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะเขาก็จัดมาให้ครบแล้วด้วยเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวเบาะนี่เลยโอ้โหเจ้าของเก่าจัดมาให้แล้วค่ะเป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีแดงเพื่อให้รถนะดูสปอร์ตมากกว่าเดิมและใช้เป็นเบาะหนังเพื่อให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะ อ่ะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะบอกเลยว่าสภาพค่อนข้างเนียบเลยนะคะด้านล่างเขาก็มีการติดตั้งนะแผ่นรองเท้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้จะเป็นในลักษณะของตัวเบาะแถวหน้าที่ดันมาจนสุดรางแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามีพื้นที่เนี่ยในการนั่งค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะตัวรถเนี่ยถือว่าภายในค่อนข้างโปร่งเลยนะคะตัวเบาะที่นุ่นนั่งเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงเหมือนด้านหน้าเลยนะคะตัวเบาะไม่ช้ำไม่ทรุดฟองน้ำด้านในยังตึงๆอยู่เลยนะคะและตัวเบาะด้านหลังเนี่ยออกแบบมานะรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยตรงกลางดึงออกมาได้เลยนะจะเป็นพนักวางแขนก็ได้แล้วก็วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยแต่ถ้าไม่ใช้ดันขึ้นไปเก็บได้เลยจ้า ส่วนเพดานด้านบนนี่ค่ะสะอาดมากนะไม่มีแบบรอยเปื้อนเหงื่อรอยเปิดรอยเปื้อนขูดขีดเป็นขุยนะไม่มีเลยถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสุดท้ายสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะก็พลาดไม่ได้เลยที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าเนาะไปเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวรายละเอียดโครงสร้างด้านหน้านะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะมาเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะตัวฝากระโปรงก็ถือว่าไม่หนักจนเกินไปนะผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถทำการเปิดด้วยตนเองได้นะคะนี่เลยมาดูใกล้ๆกันนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ไอ วี เทค นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนและเลขไมล์แสนเจ็ดนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะมีการดูแล maintenance ตลอดเลยในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงนะคะเป็นสีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยน็อตแก้มก็สีเดิมเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลย น็อตที่เชื่อมต่อคานน็อตแก้มนะก็เป็นสีเดิมแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะยังอยู่ครบทุกสีเลยนะตัวฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะเม็ดอาร์ครอยซีลที่เบ้าโช้คสภาพดีมากๆเลยหัวน็อตฝั่งนี้ก็สีเดิมนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนี่เลยสติกเกอร์มอกสติกเกอร์สีสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัวรถนะเรารับประกันโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำและเล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะคะสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับตัวรถที่นุ่นคัดสรรมาให้ชมกันในคลิปนี้ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยเข้ามาดูรถตัวจริงทดลองขับได้นะคะที่บริษัท thorauto ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มาสามารถเลือกรับของแถมได้หนึ่งรายการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรม diamond cut หรือจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังก็ได้นะดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ